สวัสดีครับ เอฟ ซี ก้องคาสโนว่าพาจวดนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับกะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเป็นไงครับมื้อนี้
ครับผม เจตัวหมู่บ้านนะครับ
แก่ตัวหมู่บ้านนะครับถอดไปถอดไปงามเนาะครับเนาะ
เจหางมาแล้วครับหมู่บ้านหางขาดครับผม
ถอดไปงามๆหมู่บ้านไปผ่านนิดเดียว หนวดกุ้งนี้มาตรฐานเลยนะครับมื้อนี้
ของอีพอแล้วจัดหางให้แน่นนะ
สำหรับทีมงาน น้องนับตัง เขียวเขียวเซียนนุ่มนะครับ นี่นะครับอีกหนึ่งบ้างทีมงานวุฒิชัยเบิกฟ้าพระเอกเมืองน้ำยืนนะครับ เอื้องไข่เต็มทุกสายนะครับสำหรับวุฒิชัยนะครับมื้อนี้ เอื้องไข่เต็มทุกสายนะครับ โอ้ยหางพญาหลอมเพื่องามครับแต่มื้อนี้ เออ นะครับวุฒิชัยนะครับหัวแดงนะครับ คิวที่ บางที่สามนะครับมื้อนี้ทีมงานเสือเถามื้อนี้ครับครบทีมนะครับ เสือเถาชุดใหญ่นะครับผมคิวได้ครับเสือเถามื้อนี้ คิวเจ็ดนะครับสำหรับเสือเถามื้อนี้ นี่นะครับ สวยงามมากๆเฮ้ยมันเป็นไงครับวันนี้มั่นใจไหมครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันมานะครับ สำหรับทีมงาน เดือตมาน อันนี้ทีมงานเทพสวรรค์นะครับหางใหญ่นิดๆนะครับแต่ว่างามนะครับของวันนี้ องค์ประกอบสวยงาม เทพสวรรค์หัวเหลืองนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นทีมงานเก่งเจริญนะครับเก่งเจริญ คิวไหนครับเก่งเจริญมานี่ คิวสามนะครับเนาะ
เบิร์ตเมื่อวานเนี่ยครับ
เบิดเมื่อวาน
เบิร์ตเมื่อวานแล้วครับเงินไรเบิร์ตแล้วครับ
เบิด เบิดเบิดน้ำอะไรยังครับเบิดในบักกะลอกถึงว่าเบิดเบิดน้ำยังครับ
เบิร์ตน้ำสี่แปดอะไรไปบ่ไรแล้ว
นี่ก็กุ้งเจริญทรัพย์นะครับคิวไหนครับมื้อนี้ คิวสิบนะครับเนาะกุ้งเจริญทรัพย์นะครับเนาะมันหมานคือเก่านะครับกุ้งเจริญทรัพย์ช่วงนี้เริ่มค้ำทางถูกแล้วนะครับผม นะครับกุ้งเจริญทรัพย์ นี่ก็น่าจะเป็นทีมงานสอราชวงศ์นะครับคิวได้ครับไปออดมือนี่ คิวสิบเอ็ดนะครับเนาะมันหมานะครับเนาะสำหรับทีมงานสอราชวงศ์ ช่วงนี้ก็ยัง คำหาฟอร์มอยู่ สอราชวงศ์นะครับ
สี่ทุ่ม ฮอดสี่ทุ่มฮอดห้าทุ่มฮอดห้าทุ่มหกทุ่มโอ้ย มันมันเสียเนาะ มันบ่คืออยู่ไรอยู่ไรไม่ได้สิเศร้า
นี่ก็ทีมงานปอธนวัฒน์ครับคิวใดครับ
คิวซีครับ
คิวซีนะครับปอธนวัฒน์เนาะ ครับผม
ขอความร่วมมือนำไปทางค่ายบั้งไฟนะครับการเก็บความก่อสร้าง
นี่นะครับปอธนวัฒน์คิวซี
อันนี้
เออหางสำนิตัวว่างๆมันนั่นโพด
ต่อเนื่อง เพราะว่าถ้ามีการขาดช่วงขาดตอน ทางพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ก็สิเขาโฮมเขาหานายก
ตัวนี้ทีมงานยังครับนี่
จังหวะที่บั้งไฟขึ้นบั้งต่อไป
บ่ แต่แม่นทีมงานเมียน้ำหาบ่ครับ
มันต้อนกันยาก
บ่แมนบ่เออบ่แมนนะครับเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็ติดพันก็บ่ว่ากันแต่ว่ากันทางบั้งไฟ
นี่นะครับทีมงาน ปอประกาศสิทธิ์นะครับ
ไปได้แบบต่อเนื่องต่อเนื่อง
หัวสีน้ำเงินนะครับมื้อนี้
ออกมายอดเยี่ยม
ถ้าอยากให้เมียยานมาคนน่ะแข่งกล่องกระสวาไปเด้อครับเด้อใครได้ก็ตามนะครับ
หาดึงไว้
อ๋อมาพอหลงไส้ครับพระเอกนะครับผมเสียถาคุยเสียนะครับ
สีไพ่ชุด
เป็นไงนะครับมาเที่ยวเขมร
ผ่ามาละ
มาหาลูกหาเมียหรอเปล่าครับ คิวใดครับคิวใด
คิวหาครับ
คิวหานะครับเนาะล่างท่านเนาะ
เดี๋ยวแล้ว
ล่างแล้วแล้วนะครับทีมงานเสียถาคุยเสียนะครับมื้อนี้กะ ขี่เจียรถไหมบ่ครับ
บังเลย
บางแรกนะครับบางแรกของรถนะครับ บางแรกของรถนะครับ วันนี้ทีมงานเสียถาคุยเสียคิวห้านะครับ หัวสีอย่างเนาะหัวดำนะครับวันนี้ นี่นะครับทีมงานเสียถานะครับ หางกัดใหญ่ๆเหมือนเดิมนะครับสไตล์เดิมนะครับ หางจากโลมันนี่ หกโลพอดี อันนี้ก็น่าจะเป็นทีมงานโชคประเสริฐนะครับพยาบาลสายจวดนะครับ เก้าแปดสาม คิวแรกป่ะครับนี่ คิวแรกนะครับเนาะดอดีเดือดจัดให้นะครับมื้อนี้
เนี่ยเพิ่นขอครับเลยจัดให้เพิ่น
เป็นยังไงครับฝันดีป่ะครับ
ฝันดีครับฝันดี
ฝันดีนะครับ สบายสบายนะสำหรับทีมงาน สำหรับทีมงานโชคประเสริฐวันนี้คิวแรกนะครับกำลังเริ่มลงน้ำลงนมนะครับสำหรับโชคประเสริฐนะครับ
ใจรอบแบบ
อันนี้ทีมงาน อ้วนแม่สอด คิวใดครับ
คิวสิบสี่อยากไอ้เพิ่นอยากไอ้เพิ่น
คิวสิบสี่นะครับเนาะ
แต่ท้ายเออ
หางหน่อยหางหน่อยซอยแหลมนะครับ หาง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 หน่อยซอยแหลม งาน อ้วนแม่สอดวันนี้ หัวบอกสีฟ้าจริงหัวสายสัมพันธ์บ่ นี่นะครับ อ้วนแม่สอด อันนี้ทีมงานดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะโอ้ดาวดวงใหม่ วันนี้ดาวดวงใหม่ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายนะครับ เป็นไงครับน้องไส้มั่นใจป่ะครับวันนี้
เกินร้อยครับ
เกินร้อยนะครับเนาะ เงินเขาบัญชีกันยัง
เน็ตบ่มีครับเน็ต
เน็ตบ่มีเน็ตบ่มีเช็คยอดว่าได้ เช็คยอดว่าได้ ขอบคุณพี่ไส้นะครับที่ไม่ให้ผิดหวังนะครับ เอ้ามาบอกสปอนเซอร์ใหญ่ครับมื้อนี้ ว้าก็ได้มาฮอดนี่นะครับ สังเวียนป้าสดนะครับ เงินเขาบัญชีเราบ่ครับนี่
เห็นบอก
เงินเขาบัญชีเราบ่ครับ
เดี๋ยวเอาเงินมาแบ่งกันนี่ล่ะมื้อนี้
เงินมาแบ่งกัน
เงินเมื่อวานนี่
สิบล้อพร้อมกันออกมาก่อนเลยเด้อ
เอาเงินเมื่อวานมาส่ง
เอาเงินหมู่บ้านมาส่ง
เพราะว่ามันเป็นฐานไฟฐานมันอยู่แล้ว
นี่นะครับสามอันตรายของแท้นะครับ
ไปมาก
เป็นไงครับนายทุน นอนหลับฝันดีป่ะครับ อัน บิ๊กซ่ากับบุกบ่าผ้าเสียคนป่ะครับเมื่อคืน บ่ป่ะครับ บ่ครับบ่ได้ผ้าเสียคนเนาะ นี่นะครับมื้อนี้หางกับสไตล์เพื่อนนะครับ หางสร้างนวลป่ะครับเฮ็ดนี่คือสร้างได้ครับเฮ็ด สร้างตุยป่ะครับเฮ็ด เมื่อวานผ่านนิดเดียวนะครับ หมายถึงว่าเกือบงานผ่านนะมันยังได้ อืม กินสองของฮอตนะครับบอกไปเลย
ผ่านครับผ่านผ่านผมไม่ได้ชัวร์ผ่านเลยผ่านเลย
โอ้ยทีมงานพรไพลิน หัวแดงเป็นหัวคุยนะครับ
ครับออกไปแล้วครับไปถ่ายเขาไม่เห็นบุญไปถ่ายเขาไม่
นี่นะครับ ครับผม ทีมงานพรไพลินนะครับมื้อนี้ก็ โอ้ไม่ด้ามกับเขาทาแล้วครับเนาะไม่ด้ามเนาะสูตรสูตรใดเนาะครับ หางนี่ก็เก็บเอาหางอันอันแข้งหัวป่ะครับผม นี่นะครับทีมงานพรไพลินนะครับมือว่านกับต่อโต้ออนนะครับ แต่ถือว่าบิ๊กซ่าก็ถือว่าสำเร็จนะครับทุกแผลนะครับผม ทั้งออนทั้งหางขาดนะครับก็ถือว่ามาตรฐาน นี่กับพระเอกของงานนะครับทีมงานเขยวังหินวันนี้ เก้าเก้าเก้านะครับเขยวังหินวันนี้ พระเอกของงานนะครับ นี่นะครับหางใส่ปกตินะครับ คิวไหนครับเขยวังหิน คิวสิบสองนะครับเนาะดีอยู่ดอกโมเมนต์คิวแรกกับคิวสุดท้ายนะครับ เขยวังหินพระเอกของงานนะครับวันนี้ นี่นะครับ ร้อยแปดสิบ เออจ่ายมาร้อยหนึ่งก็ได้ นี่นะครับ ทีมงานเขยวังหินนะครับมือนี้ คิวสิบสอง เริ่มถามกันว่าฟอนไปเล่นคิวไหน
สุดท้าย
คิวสุดท้าย
ครับบังไฟมันโมเกียงมันได้สุดท้าย
เอาไว้แต่จุดพลุที่สุดท้ายกันเลยครับว่าเป็นยังครับสบาย นี่นะครับบรรยากาศสนามช่องสงามอาเซียนนะครับ อ่าวันนี้ขอฟังทัศนะจากพี่กะทินะครับเป็นไงครับทัศนะมือนี้ ทัศนะมือนี้ครับเป็นจังไง คิดว่า
ผ่านเจ็ด
ผ่านเจ็ด
บ่ผ่านเจ็ด
บ่ผ่านเจ็ดบ่ผ่านเจ็ดนาะครับเนาะ
กาวสอง
อันนี้จากกรรมการนะครับ
สามคนนี่คันคนนี้มาผ่าน
อันนี้ เซียนยังครับเป็นจังไงครับ
เออ
เออ
ทัศนะเซียนยังในมือนี้
มันอาจมันอาจที่จื้อได้
น่าจะ น่าน่าจะทีมทวน
น่าจะทีมชวน
ทีมทวนแมน
คือถ้าผ่านมือนี้บ่เข้าอีกจักเทื่อ
แมน
ครับผมนี่คือเซียนยังนะครับนี่กรรมการนะครับไอ้ทัศนะนะครับผม นี่นะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ เอฟ ซี มันนี่ก็ถือว่า หนาตาพอสมควรนะครับ เขามาในสนามนะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสนามช่องสงามอาเซียนนะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ นะครับฐานจุดกะสองฐานจุดนะครับมื้อนี้กะทำการไหว้ฐานนะครับ ฐานจุดสองฐานนะครับวันนี้ นี่นะครับบรรยากาศครับเบิ้งพี่น้องครับบรรยากาศ บรรยากาศสนามนะครับเบิ้งครับ นี่ครับบรรยากาศครับสุดยอดมากๆนะครับบรรยากาศนะครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศสนาม ช่องสะงำอาเซียนนะครับผม นี่ครับนี่ครับบรรยากาศบรรยากาศก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับมื้อนี้ นี่นะครับบรรยากาศนี่ครับเรื่องนี้ฟังเขานะครับ ฟังเขานะครับสำหรับสนสนาม ช่องสะงำอาเซียนนะครับนี่ครับตัวนี้ฟัง ฟังเขากับสิวนมาฟังเหวนะครับนี่ครับฟังเหวนะครับ นี่ครับผม จังใดก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สายจวดนะครับ <coughs> มาสนับสนุนสนามบั้งไฟนะครับ กันหลายๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับผม อย่าลืมมาสนับสนุนสนามบั้งไฟละกะ ขอมารับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก้องคาสโนว่าพาจ้วดนะครับในช่อง YouTube นะครับผม นี่ครับผม วันนี้อากาศดีนะครับอากาศดีมากๆ อากาศดีมากๆครับผม เขาจะมาค่อยรับชมคลิปกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับ